ถามว่า ทำสิ่งไรเป็นมูลแห่งการอันเป็นอดีตปัจจุบันและอนาคต ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินปินธรณี มีพระราชโองการถามพระนาคเสนว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ ทำสิ่งไรเล่า เป็นมูลแห่งการอันเป็นอดีต ทำสิ่งไรเล่า เป็นมูลแห่งการอันเป็นอนาคต ทำสิ่งไรเล่าเป็นมูลแห่งการอันเป็นปัจจุบัน นิมนต์วิสัชนาให้แจ้งก่อนพระนาคเสนถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ธรรมที่จะเป็นมูลแห่งการทั้งสามคืออดีตอนาคตปัจจุบันนั้น ได้แก่พระปฏิจจสมุปปาทธรรมคือบทว่า อวิชชาปัจจยานี้ ตลอดจนจบ นี่แหละเป็นมูลแห่งการทั้งสามนั้น ปุริมะโกติ ที่สุดเบื้องต้นแห่งการทั้งสาม จะได้ปรากฏหาไม่ได้ ก็ที่สุดเบื้องต้นแห่งมูลแห่งการทั้งสามไม่ปรากฏนั้น ได้แก่เราท่านบังเกิดมานี้ ก็อาศัยตัวอวิชชาตกแต่งด้วยกัน จะหาที่สุดเดิมนั้นว่าเป็นรูปเป็นกายเป็นจิตเป็นใจนี้แต่เมื่อไรมาก็ไม่ปรากฏ ถึงสมเด็จพระศรีสุคตทศพลญาณเจ้า เมื่อเปล่งพระญาณสอดส่องไปดูเวไนยสรรพสัตว์ทั้งปวงว่าที่สุดเดิมเมื่อแรกจะตั้งเป็นรูปเป็นนามมานี้แต่ครั้งไรมา จะเล็งเห็นที่สุดเดิมหาไม่ได้ มาทรงทราบเข้าพระทัยแต่ว่า อิเมสัพพสัตตา บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ คือเทพามนุษย์และสรรพสัตว์อื่นๆนอกกว่านั้นก็ดี บังเกิดมานี้ อาศัยอวิชชาบังปัญญาไว้มิให้เห็นทางพระนิพพาน ที่จะหาเดิมว่า ตั้งรูปตั้งนามตั้งสังขารมาช้านานเท่าใดนั้น ก็สุดสำคัญที่พระพุทธญาณจะกำหนดได้ เหตุดังนั้น พระองค์จึงตรัสพระธรรมเทศนาสอนไว้ว่าที่สุดต้นเดิมแห่งสังขาร นานกว่านานเหลือที่พระญาณจะกำหนดได้ ขอบพิตรพระราชสมภาร พึงสันนิษฐานเข้าพระทัยด้วยประการดังนี้ฝ่ายสมเด็จพระเจ้ามิลินบรมกษัตริย์ ได้ทรงฟังพระนาคเสนถวายวิสัชนาว่า อวิชชาปัจจยา เป็นการสาม คืออดีตอนาคตปัจจุบัน อดีตอนาคตปัจจุบันจะมีนั้นก็อาศัยอวิชชาเมื่อทรงทราบด้วยพระปรีชาญาณดังนี้แล้ว ก็สาธุการพระนาคเสนว่า พระผู้เป็นเจ้าพยากรณ์แก้ปัญหานี้ สมควรในการบัดนี้ อัฏฐานะปัญหาที่หนึ่งจบเท่านี้